วันที่ฟ้า ดูไม่ค่อยเป็นใจทำให้ใครบางคนมีหวั่น หวาดกลัว ว่าความรักไม่มีจริง ความรักมันก็เลยห่างไกล ออกไป ลองเปิดตา มองท้องฟ้าดูไหม ลืมและลบความกลัวที่เคยมี ออกไป เธอนั้นจะเข้าใจความรักที่ดีมีอยู่จริง จะเชื่อไหม ว่า ที่แปลให้เราสำหรับฉัน อาจจะเป็นคนที่เธอ คำหน้าเธอ และบอกรักเธอ เหมือนดังในความฝัน เธออาจได้เจอกับคนของเธอเข้าสวรรค์ คนที่ทำให้ใจ ไม่หนาวสั่น อย่างกับฉันที่ยังคอยบอกตัวเองอยู่ทุกวัน ว่าฉันจะได้เจอ ใจกับคนที่เธอไม่คาดฝัน เขาอาจไม่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ และบอกรักเธอ เธออาจได้เจอกับคนของเธอเข้าสวรรค์ คนที่ทำให้ใจ ไม่หนาวสั่น อย่างกับฉันที่ยังคอยบอกตัวเองอยู่ทุกวัน ว่าฉันจะได้เจอ ลืมได้ไหม ฉันลืมเท่าไรได้ไหมหากว่าฉันลืมไม่ได้ ก็ขอให้ลืมเธอแล้วกันใจนั้นแฝงไปรักเธออีกทั้งนั้น ไม่ได้จะตั้งตัว อยากจะ ขอใจเธอและเบอร์ฉันรักเธอแล้วเธอก็มีสิทธิ์ไหนช่วยร้องหน่อยนะ ไม่ใช่กับใจกันรู้แต่คนเท่านั้นทำให้ใจหวั่นไหว ส่งเธอให้เมื่อรักฉันทีมาพร้อมกันทุกคนพร้อมกันมา
Love, love, I need somebody to love.
แต่คนนั้นต้องเป็นเธอภาวนาให้เธอได้รักกัน Love love ไม่ว่าที่กดนั้นดูมีแค่เธอ ฉันจะ ทุกวัน ต้องเป็นฉันให้รักคุณแค่แค่ทุกครั้งตอนที่คุณยิ้มมา ใจนั้นมาและลอยก็จะได้ ไม่ไป ไปไปหาเธอ ลา
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่า
สวัสดีผู้คนมากมายนะครับ
สวัสดีประชาชนนะครับชั้นสองนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
โอ้
เมื่อกี้เนี่ยวิ่งสองรอบเลยนี่ อ่า พี่ จี เอ็ม ที วี นะครับ สวัสดีครับอ่ารักนะครับ
สวัสดีผู้คนชั้นสามด้วยนะครับ
อ่า สวัสดีครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บ โอ้
เหนื่อยกันหรือยัง อะไรนะ เหนื่อยแล้วเหรอ ยังยังยัง
โห ก็ไม่อยากจะบอกหรอกนะแต่ว่าเออ คือคอนเสิร์ตมาถึง part สุดท้ายแล้วแล้วกัน แล้ว
ฟอร์จูมินาย
โหเสียใจมากๆแต่ก็
ฟอร์จูมินาย
เออดีใจมากๆเหมือนกันที่โหผู้คนมาสักขนาดนี้ขนาดนี้
ฟอ ร์ จูมินาย จูมินายฟอร์
ว้าว
จูมินาย
เดินเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ thank you Yahoo อ่ะ เป็นพิธีเป็นธรรมเนียมของเรา
ครับผม
part เนี้ยเป็น part ที่ เรามา พูดคุย กับแฟนคลับดีกว่า